คนไข้โอนเงินไปจองคิวฉีดฟิลเลอร์ที่อื่นนะคะ แต่ว่าหมอบอกว่าฉีดไม่ได้นะ ให้ฉีดไหมน้ำแทน เพราะว่าคนไข้อ่ะผิวบางมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีไขมันฉีดแล้วก็เป็นก้อนนะคะ ฉีดแล้วมันจะเป็นก้อน ถึงจะไปฉีดกับหมอคนไหน ก็เป็นก้อนทุกคนหมอในโลกนี้นะคะ ฉีดหน้าแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นก้อนทุกคนนะคะ จริงไหมนะคะ ฉันขอบอกว่าไม่จริงนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์นะคะ แล้วก็คนไข้เห็นหมอพูดอย่างนั้นนะคะ ก็เลยมาหาฉันนะคะ ซึ่งเป้าหมายต้องการแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันฉีดได้นะ ไม่ได้ต้องการบอกว่าฉันเก่งกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่นะคะ ทีนี้ เวลาที่หนังบาง คนไข้หนังบางนะ ให้คิดยังไง เช่น หนังอย่างนี้ค่ะ หนังอย่างเงี้ยเป็นหนังมืออย่างเงี้ย เป็นหนังอย่างเงี้ยสมมตินะ เป็นหนังอย่างเงี้ยแล้วก็ติดกระดูกเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ไขมันมันน้อยนะ มันก็ถูกต้องที่หมอเขากลัวว่าฉีดแล้วเป็นก้อนนะคะนะ อย่างนี้นะ เวลาฉีดต้องใช้เข็มนะ แทงเข้าไปที่ใต้ชั้นหนังแท้เธอเห็นไหม หนังมันบางมาก แค่ซอกเข็มเข้าไปนิดเดียวนะ แค่เข็มอย่างเดียวยังไม่ปล่อยยานะ มันจะเห็นเป็นนูนๆขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ การฉีดฟิลเลอร์ที่ลักษณะหน้าแบบนี้จะใช้ทักษะที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ใช้แพทย์ที่มีประสบการณ์สูง แล้วก็มีความละเอียดอ่อนละเมียดละไมนะคะ แล้วก็มีความใช้ fine motor ได้ดีนะคะ มือแพทย์เนี่ยความหนักเบาอ่ะมันจะมีเป็น2แบบจะมีเป็น gross motor กับ fine motor gross motor ก็คือ ฉีดแบบใช้แรงเยอะๆอ่ะนะแล้วก็แบบเป็นงานหยาบๆหน่อยนะคะนะแล้วก็ fine motor ก็คือแบบ กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบกรีดกรายละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยค่ะนะเพื่อไอ้ฝีมือการฉีดคนไข้ที่เป็นแบบหนังแบบเนี้ยหนังติดกระดูกอย่างเงี้ยบางๆอย่างเงี้ยต้องใช้เป็น fine motor เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะต้องมีแบบความหลงไหลในการฉีดฟิลเลอร์อะค่ะแบบว่ามีความพยายามจริงๆอดทนจริงๆมีความละเอียดอ่อนจริงๆนะคะ ทีนี้การฉีดหน้าคนไข้ไม่ให้เป็นก้อนในเคสแบบนี้โดยทั่วไปเนี่ยจะต้องใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งปานกลางนะถ้าใช้แบบแข็งเป็นแข็งมากเนี่ยอาจจะมีการเกิดเป็นก้อนได้แต่ว่าฉันฉีดมาหลายเคสแล้วนะคะทำบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหมอเองสามารถใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งเลยฉีดได้นะคะนะโดยที่การฉีดจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับการระบายสีนะคะก็คือเติมบางๆเติมน้อยๆนะค่อยๆวางค่อยๆเกลี่ยนะก็คือแทงเข้าไปปุ๊บ ค่อยๆวางค่อยๆวางทีละนิดทีละนิดก็ถอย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 แล้วก็แทงเข้าไปใหม่ ค่อยๆวางทีละนิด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 แล้วก็ถอย เข้าใจไหม มันเป็นงานละเอียดมากนะคะแต่ว่าฉันก็ว่าโอเคนะที่แบบว่าแพทย์ที่แบบว่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ก็ไม่ทำแล้วก็ให้ฉีดไหมน้ำแทนนะคะแต่คนไข้ก็ อยากจะทำฟิลเลอร์ให้ได้เพราะว่าอยากเห็นผลทันทีก็เลยเลือกมาทำกับหมอก็ทำเสร็จคนไข้ก็ happy ดีนะคะคนไข้ก็บอกว่าสวยมากเลยพี่ชอบเอาอันนี้คือพูดแบบสุภาพนะถ้าพูดแบบว่าเวอร์แบบพูดแบบตามหน้าคนไข้จริงๆคนไข้ก็ส่องกระจกคนไข้ก็บอกว่า สวยมากค่ะหมอชอบมากสวยมากๆเลยค่ะดีใจมากที่มาที่แบบเปลี่ยนใจมาหาหมอนะคะก็ประมาณอย่างนี้ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟิลเลอร์นะคะอาจจะต้องเลือกแพทย์ที่แบบประสบการณ์สูงนิดนึงถ้าเราเป็นเคสยากเป็นหนังบางเป็นไม่มีไขมันเนื้อมีแต่กระดูกนะคะนะก็อาจจะต้องเลือกแพทย์นิดนึงแล้วก็เลือกแพทย์ที่ใส่ใจแล้วก็เคสแบบนี้อาจจะต้องใช้พรสวรรค์นิดนึงนะคะใช้ความอดทนใช้ความละเมียดละไมของแพทย์ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ